นี่เนาะก็เป็นได้น้องหลาหลังจากที่อ้ายขึ้นเดินออกจากอันไปเมื่อนั่นนะ
เพราะว่าไห้ตอนนั้นบ่รู้สึกตัวว่าไห้อิหยังแบบมันตำใจขึ้นมาไห้ขึ้นมาบัดเดียวเลย ตอนที่อ้ายอยู่ก็คือยิ้มได้สบายแบบอ้ายออกไปแล้วไห้ขึ้นมาบ่รู้สึกตัว
อืม
อื
โอ้แม่นตอน
มตอนที่เอื้อยอยู่ตอนนั้นน้องก็ยังยิ้มแย้มแก้มใสว่าโอเคว่าน้องเพิ่นก็ว่าโอเคเนาะ
แม่น แม่นตอนที่อ้ายเพิ่นไปนั่ง
เนี่ยน้องค่อยตื้นตันในหัวใจบ่แบบว่าเห็นทั้งอ้ายขึ้นกลับแล้วแบบคิดใจวิวบ่จังได
ก็อาจจะคิดแบบนั้นแหละว่า
โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนเวลาแดงๆเหมือนนี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้มาแต่ข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ได้มาเจอทางน้องแอนนา มา เฮือนเอื้อยของเพิ่นบอกพ่อแม่พี่น้องคือจังใดนี่แหละเนาะก็สิได้เข้าไปอัปเดตถามไทยความเป็นอยู่เป็นมาที่ว่าหลังจากที่ว่าทางอ้ายแสวงเพิ่นได้กลับเมื่อพุ่นแล้วเพิ่นเลยโทรมาหาทางน้องแอนนาบ่หรือว่าจังใดเนาะสวัสดิ์ก็อยากฮู้หรือว่า เอฟ ซี สวัสดิ์ก็ติดตามอยู่ตอนนี้ก็อยากฮู้คือกันว่าเป็นจังใดน้องแอนนาความรู้สึกหรือว่า ความในใจน้องแอนนาก็ยังฮักทางอ้ายเพิ่นคือเก่าอยู่บ่เนาะทางอันหนุ่มแสวงเชียงรายเพิ่นก็ยัง โทรมาให้สาววาสนาได้ไปถามทางน้องเพิ่นอีกคือเก่าว่าถามให้แน่ว่าสาวาเนาะว่าน้องแอนนายังฮักเพิ่นอยู่บ่หรือว่ายังสิรออยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะทางสาวาสนาก็เลยบ่กล้าโทรมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีโอกาสมื้อนี้ก็เลยจะได้ถามในคลิปไปเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ให้ฮู้ เอฟ ซี ทั่วประเทศไปเลยเพราะว่าเรื่องราวมันเป็นมาแบบไรหรือว่าน้องเพิ่นยังฮักยังรออยู่บ่จังใดแต่ก็ว่าทางอ้ายเพิ่นอยากมาขอมาหยังจังสั้นซี่แหละเพิ่นเว้ามาเพิ่นว่าโทรหาทางน้องก็บ่รับสายเพิ่นว่าซั่นเนาะก็คือว่าสาวาสนาให้โทรเองเพราะว่าบ่กล้าเว้าเนาะก็ให้โทรเองกะ ว่าน้องแอนนาบ่รับกับมาถามจากปากน้องแอนนาอีกเทื่อนึงว่าน้องแอนนาบ่รับแท้บ่หรือว่าทางอ้ายเพิ่นเว้าเอาเนาะอันนี้ก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพ่อแม่พี่น้องว่าทางใดเว้าแท้เว้าปลอมเนาะ โดยกะ คือว่าแหละเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ยังว่าโอ้เว้าจังซั่นสิอยากมาขอมาหยังก็ทางทางที่ยังบ่ทันได้แล้วทางไทยหรือว่ายังมีอยู่แล้วยังบ่ได้ถือทะเบียนสมรสอยู่แล้วนี่ก็คือว่ามาบ่ไล่เนาะสาวาสนานี่ก็บ่แนะนำเด้อเนาะ ถ้าสิมาก็ต้องโสดเท่านั้นต้องเอาไว้ยาห้างมายืนยันเท่านั้นจังสิได้ให้เบิ่งเนาะโดย ปะสาวาสนาก็มาพร้อมกับทีมงานหลายๆคนแหละแต่ว่าสาวาสนาจะเข้าไปสอบถามทางน้องแอนนากันเลยว่าเป็นจังไรความรู้สึกตอนนี้ดีขึ้นหรือยังเนาะโดยโอ้ยสบายดีเด
โดยส้บายด
อน้องแอนนาเนาะ
ีน้องแอนนา
หลังจากที่ว่า ข่าวข่าวเรื่องเล่าวหลังเป็นไปเป็นมาเนาะ ก็ยังบ่ได้ทันมาหามามื้อนี้เป็นครั้งแรกน้องแอนนามาแต่ไสมื้อนี้นะ
มื้อนี้น่ะมาแต่ตลาดแล้วก็ไปนาเอื้อย
อืมก็ได้ได้โอกาสเจอขึ้นพอดีเนาะ
โดยที่ว่ามาเจออยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
เลยโดยโดยโดย ไม่ได้เอามือหอดเทือนขึ้นเลยเจอขึ้นอยู่ทางเข้าบ้านเนาะ
โดย ถือว่าเพิ่นมาแวะเฮือนเอื้อยบ่
โดยมาแวะเรือน้
โอ
เขาเอื้อย
เพื่อนยาของเอ่ยเนาะ
โดย
อืมแล้วที่นี่น้องหลานไม่ได้ไปหน้ามื้อนี้แต่ว่าหากไปตลาดไปซื้อแนวอยู่แนวกินบ่ซื้อหยัง
โอ้
โดยไปซื้ออยู่แนวกินนี่แหละ
อืม
ยังสิเมื่อบ้านบ่น้องอยู่ไหนนอนพี่บ่มื้อนี้
ก็ เมือ
สิเมื่ออยู่เนาะ
โดย
เฮ็ดหยังเฮ็ดได้จะเมื่อซะขี่รถจักรหรือขี่บ่ได้
รถจักรรถจักรเขายังกล้าอยู่พู้น
อืมอันคนที่พาเมื่อยังโล้กล้าอยู่บ่
โอ
โดย
อืม
อืมที่ว่ามื้อเช้านี่ขี่รถจักรมานำกัน
โดยขี่นำกัน
แล้วเพิ่นแวะโลกา
โดย
โอ้น้องก็เลยมาแวะเพื่อน เพื่อนเอื้อยเนาะ
โดย
โดยโดย
อืมโดยโดยพี่น้องเนาะ ก็สิขออนุญาตนำ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเนาะหลายคอมเมนต์หลายคนก็แบบก็เว้าแนวดีแนวแนวลบให้ก็มีเนาะสบัดเนาะ
โดยโดย โดย มันมีหลายความคิดเห็นเนาะ
แม่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้หลังจากที่มัน
โดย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 
เป็นแบบนั้นทางทีมงานเนาะก็
โดย
ก็มื้อนี้ก็จะได้มาอัปเดตมาถามข่าวๆหรือว่าทางประเสริฐก็
จากปากเรื่องแอนนาเนาะ
ก็ขอโทษน้องแอนนานำหลายๆอะไรเนาะแล้วก็ที่มันมีเหตุการณ์แบบนั้นโดยเป็นน้องเอ้ย
โดยโดย ที่ เหตุผิดพลาดมาแบบนั้นเนาะ
โดยก็ขอโทษขออภัยน้องๆเพิ่นหลายๆแล้วก็สิได้มาสอบถามอัปเดตใหม่อีกเป็นแนวใดพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย ชีวิตจิตใจของน้องแอนนาหลังจากที่ว่าเมื่อนั่นก็บ่ได้อัปเดตเลยเนาะแต่มื่อนี้ก็สิมาถามความรู้สึกของทางน้องแอนนาเนาะมื่อนี้เนาะ
โดยโดยโดย โดย โดยโดย
ก็เป็นได้น้องหลาหลังจากที่อ้ายขึ้นเดินออกจากกันไปเมื่อนั่นนะ
เพราะว่าไห้ตอนนั้นบ่รู้สึกตัวว่าไห้อิหยังแบบมันตำใจขึ้นมาไห้ขึ้นมาบัดเดียวเลย ตอนที่อ้ายอยู่ก็คือยิ้มได้สบายแบบอ้ายออกไป
อืม
อืม
แล้วไห้ขึ้นมาบ่รู้สึกตัว
อื
โอ้แม่นตอน
มตอนที่เอื้อยอยู่ตอนนั้นน้องก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสว่าโอเคว่าน้องขึ้นกับว่าโอเคเนาะ
แม่น แม่นตอนที่อ้ายเพิ่นไปนั่ง
แต่น้องค่อยตื้นตันในหัวใจบ่แบบว่าเห็นทั้งอ้ายขึ้นกลับแล้วแบบคิดใจวิววิวบ่จังได
ก็อาจจะคิดแบบนั้นแหล้วว่าก็บ่รู้คือกัน้แบบมันตำขึ้นมาบ่รู้สาเหตุว่าตัวเองไห้เรื่องอิหยังซี้นะ
โอ โอ
อ๋อต่ำขึ้น้มาให้น้ำตากระไหลด้วยเนาะ
คึดคึดค่อยน้องเนาะ
โดย
โดย
คึดค่อยใจคึดน้อยใจแล้วก็เลยมีน้ำตา
โดย
โดยโดย
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ทั้งอ้ายทั้งอันน้องหลากอะคิดคิดอะไรกับอ้ายขึ้นตอนนี้นะ
ตอนนี้ก็ถ้าว่าเพิ่นมาขอก็สิเอาอยู่ แต่ว่าได้เพิ่มค่าดองขึ้นอีกหน่อยหนึ่งซี้นะ
อ๋อหลังจากที่ว่าหกหมื่นเนาะ
โอ้
โดย
ก็สิเพิ่มขึ้นอีกเนาะน้องหลานเนาะอืมน้องเพิ่นก็คือว่ายัง บ่ได้ลงความตั้งใจเด้พอเสิร์เนาะ
ถือว่าตอนนี้ยังมีใจให้อ้ายบ่อยู่บ่เนาะ
ก็มีอยู่
ก็มีอยู่เนาะ
โดย
โอ้
ก็มี
ทั้งๆที่ฮู้ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ ปะเมียซะเนาะก็คือว่าแล้วมันหักไปแล้วน้องเนาะก็ยังมีใจอยู่นะถ้าว่า
โดย โดย
ถ้าว่าลืมได้ก็ใช้เวลาโดนนั่นแหละเนาะ
โดย
โดยโดย
โอ้โดยโดยก็เข้าใจความรู้สึกของน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
ถือว่าตอนนี้ก็ยังมีใจถือว่ายัง
ยังหักอยู่ว่าซั่นซะ
รู้สึกดีนำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ก็ คือว่าอะไรทางอ้ายเพิ่นก็ยัง บ่ทันปะเมีย
ยังบ่ทันไหวสิไหวยาเนาะ
โดยท่านภรรยาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอยู่ แต่ก็คือว่าทั้งอ้ายคนนี้โทรมาหาเอื้อยได้น้องละ
โดย
ว่าให้เอื้อยนั่นมาถามให้น้องแอนนาให้แน่ว่าสิเอาอ้ายอ้ายคืนบ่หั้นนะล่ะน้องหล่ะสิได้แค่เอื้อยมาถามเอื้อยก็ได้บ่กล้ามาถามบัดนี้เลยโอกาสมื้อนี้เดี๋ยวเอื้อยก็ได้ถามเลยซะ
เพราะว่าถ้าเพิ่นกลับมาก็สิเอาคือเก่า แต่ขอค่าดองเพิ่มซี้นะ
โดยโดยโดยบัดที่นี่อัน เพิ่นถามแล้วก็เอื้อยก็ได้อันถามตามเพิ่นเว้าเนาะนี่เนาะทั้งที่ เอฟ ซี สิว่าดราม่าแบบนั้นแบบนี้เนาะว่าเสิร์ชเนาะ
โดยโดยโดยที่ว่าซุมเฮานี่อยากอยากเฮ็ดคอนทคอนเทนต์เนาะสวัสดีเนาะโดยโดยโดย
น้องเพิ่นนี่ออกจากปากน้องเพิ่นแล้วเนาะ โดยโดยบ่แม่นคอนเทนต์เนาะนี่คือเรื่องจริงเนาะน้องหลาเนาะออกจากปากน้องหลานี่นะ
โดย
แล้วการเพิ่นได้โทรหาน้องหลาบอกทั้งเอื้อยวาสนานะให้บอกว่าให้โทรหาทั้งน้องแอนนาโดยตรงเด้อเด้ออ้ายว่าเพิ่นได้โทรหาน้องหลาบ่เอา
เพิ่นบ่ได้โทรเข้ามา
เพิ่นบ่ได้โทรเข้ามาหาน้องหลาเลย
โดยตั้งแต่เพิ่นกลับไปแล้วก็บ่ได้โทรเข้ามา
หมายความว่า ตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่เพิ่นกลับไปนี่เพิ่นบ่ได้เคยโทรหาน้องเลย
อ๋อ
โดย
แล้วบัดนี้ทั้งอ้ายเพิ่น้น่ะเว้ากับเอื้อยว่าโทรไปหาน้องแล้วน้องบ่รับสายว่าซั่นเฮ็ดแนวไรก็บ่รับทั้งอ้ายเพิ่นเว้าแบบนี้ได้น้องหลา
โอ
แต่เบอร์น่ะบ่เคยเห็นเบอร์โทรเข้า
อ๋อถ้ามีโทรศัพท์น้องหลาก็สิเป็นไปได้บ่บ่รับแม่นแล้ววะ
โดย
ก็ต้องรับถามมาเป็นนั่นนั่นนี่ก็ต้องรับแม่นบ่
โดย
อืม
ปกติโทรศัพท์นี่ลิ้นประจำบ่เนาะ
โดย ก็ถือประจำ บางเทื่อไปไสก็เอาไปนำ
อ๋อแต่หาก
โอ้แต่ก็บ่เห็นเพิ่นโทรมาเนาะ
บ่มีคนโทรมา
โดย
ก็บ่ได้คุยกับ้เพิ่นเลยหลังจากที่มื้อเพิ่นเดินทางออกไปเนาะ
โอ
โดย
หากเพิ่นคือว่าโทรมาแต่เนาะสวัสดี
เพิ่นคือว่าโทรมาถ้าน้องหลาเพิ่นก็คือสิเว้าเพื่อหยังคือเว้าให้เอื้อยบอกว่าเอื้อยว่าให้โทรคุยกันเองแล้วเพิ่นก็โทรมาหาเอื้อยแล้วว่าโทรไปแล้วเพิ่นก็บ่รับบ่หยังเลยเฮ็ดแนวใดสาวาสเว้าให้แหน่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
ให้เอื้อยนี่บอกทางน้องให้แหน่ว่าเป็นจังไดเพิ่นก็สิรับอยู่บ่เอาหรือบ่เอาสิเอาอ้ายน่ะสิเอาหรือบ่เอาคำบ่เอาก็อ้ายบอกอ้ายจะได้ฮู้เพิ่นว่าสิได้น้องหล่ะ
โดย
แต่ทางน้องน่ะยังเอาอยู่แม่นบ่
ก็เอาอยู่
นั่นล่ะน้องเพิ่นก็ยังยืนยันคือเก่า
แบบหมายความว่าถ้าน้องเพิ่นนี่ก็แบบว่าถ้าให้อ้ายเพิ่น บ่มีหยังของค่าเนาะสวัสดีเนาะ
แม่นอยู่
ทางน้องแอนนานี่ก็
บ่ของค่าคือกัน
ก็บ่ของค่าด้วยว่า ตอนนี้ก็ยังมีใจให้อยู่คือเก่าพุ่นน่ะ
โดย
โดย
แต่ว่า
ก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็อยากกลับมาอยู่ได้น้องละอยากกลับมาแต่ว่าเอาเงินขลองอย่างมาโปะเลยแบบนี้นะแต่ว่าหางเอื้อยนะก็เลยบอกว่า
โดย
ยังบ่เรียบร้อยทางนั้นเนาะ
โดย
ทางฉีกไปอันยาห้างหรือว่ายาห้างอะไรเนาะบ่สึ
โดยโดย
ก็เลยเอื้อยก็ว่าถ้ายังบ่แล้วแหละเอื้อยยังบ่ยังบ่อยากให้มา
โดย
ยันเป็นปัญหากันอีกทางน้องเดียวขึ้นก็ว่าทางน้องป้าใหม่ทางน้องได้อีกคือกันเนาะ
โดย
โดย
หาว่าเป็นเมียน้อยแนวนั้นแนวนี้อีก
โดยคือน้องก็ถ้าเอากับเพิ่นก็สิเป็นเมียน้อยหั้นแหละน้องเนาะ
โดย
โดยโดย
ถ้าว่าเพิ่นยังบ่แล้วก็อยากแนะนำให้น้องตัดตัดใจจากเพิ่นซะเนาะ
แบบมันคือแบบตัดออกบ่ได้ ก็คือว่าเรารักเพิ่นไปแบบนั้นเลยนะ
โอ้ตัดออกบ่ได้น้องเนาะ
เฮา ตัดออกว่าได้เลยบ่
โดย
แต่ว่าหักเพิ่
เนาะ
โดย
นไปแล้ว
โดย
โอ้โดยน้องถ้าอันนี้
อืม
อันนี้อ้ายแนะนำเลยเนาะชาวบ้านเนาะก็คืออ้ายเพิ่นนี่ยังบ่ทันได้เลิกลากับครอบครัว
โดยโดย โดย
ถ้าน้องว่าเอากับเพิ่นก็สิได้เป็นเมียน้อย และปัญหาสองก็คือ ทางครอบครัวเพิ่นสิยอมรับเฮาได้บ่หั้นนะถ้าเฮาได้ไปอยู่พุ่นแล้วก็เป็นปัญหาอีกเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่ะก็ก็อ้ายก็ค่าคือกันน้องว่าตัดใจบ่ได้
โดย
อ้ายก็อันทางทีมงานเนาะกับบ่จักได้สิบ้าบัดนี้เนาะ
เลยเลยเนาะอ้ายก็
แบบคือเราเราหลงรักเพิ่นไปตั้งแต่แรกนะมันก็
เพราะว่า
โอ
คือตัดใจเราบ่ได้
้
อ๋อ
ถือว่าลงหัก
หลงฮักกันแต่
แต่เก่าบ่เคยรักไผแบบโทโซปัดตาแสวงเพิ่นซี้นะ
เพิ่นไป อื
อ๋อบ่ขึ้นมาเว้าให้ฮักจังซั่นจังซี่ก็ขึ้นเว้าสิมาจริงจังเนาะน้องหล่าเนาะ
ม
โดย
ไปฮอดไฮ่ฮอดนาแบบนี้เนาะ
โดย
น้องหล่าก็เลย
เอฟ ซี แต่เก่าบ่เคยไปฮอดไร่นาจั่งซี้
อืม
อืมก็มีคนแรกใน้ชีวิตแม่นบ่ตัวนี้นะ
โอ
โดย
ถือว่าหลายคนมาแบบว่าหักว่ามักก็บ่เคยไปช่วยเวียกช่วยงานอยู่ไร่อยู่นาปานนี้
แม่นอันนี้ไปฮอดพ่อฮอดแม่ขึ้นเนาะ
ถือว่าน้องก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โอ้ถือว่าตอนนี้อยากให้ลืมมันก็ใช้เวลา
โดย โดยโดย
โดยต้องใช้เวลา
จนน้องเพิ่นว่าตัดสินใจบ่ได้บ่ได้เนาะสวัสดีเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
แต่แต่มื้อนั่นนะขึ้นโทรมาหาเอ้ยนะสองเทื่อผู้ได้น้องละโทรมาตอนเช้าตอนแรงเฮ็ดจังไดก็ให้เอ้ยนี่ ไปถามน้องไอ้หน้าให้เฮ็ดจังไดก็คำได้ไปคอในสิเอาญาติที่พี่น้องทางอัน อัน บ้านเพิ่นมาขอค่ะเนาะอยู่ใส่กอเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่ภาคอีสานนี่แหละโอ้ยสาวาสนาก็ลืมขอโทษขออภัยเนาะ
สกลบ่
อหย่างก็ว่าสึก อยู่ เออสาวาสนาลืมเนาะก็ว่าเพื่อนไปเนาะลืมเลย
โดยโดย
ลืมจังหวัดขึ้นนั่นแหละบ่แม่นบ้านเฮาสาวาสนาก็ได้ลืมเนาะ
โดยโดย
ก็นั่นแหละค่ะมาขอถ้าขึ้นมายืนยันมาบ่ผิดที่ว่ามาขอแต่ส่วนหลายคอมเมนต์เข้ามาที่เอ้ยนั่งอัดคลิปนะน้องล่ะ ส่วนหลายก็มีแต่ว่าผิดนั่นแหละบางคนก็ว่าเออบ่ผิดดอกคะแนนมีเงินได้หลายว่าซั่นเอาเมียสิหาคนก็ได้ขึ้นบ่าได้บ่เสิร์ชบางคนก็เนาะ
โดยอันนี้คำว่าเอาหลายก็ได้ก็ต้องแม่นเมียผู้แต่งก่อนยอมรับ
ต้องมีเงิน แต่ว่าแม่นยอมรับอีกอย่างหนึ่งก็
เนาะ แม่น
ขึ้นแบบต้องเอาเงินใช้จ่ายหลายอย่างดูแลกุ้มบ่ซั่นซะเนาะ
โดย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 
จังเอาได้ถ้าดูแลบ่กุ้มไปลำบากนำกันนี่ก็คือว่าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องไงเนาะ
เดี๋ยวเอาไปเตรียมมันสิเป็นแนวอื่นเนาะสวัสดีเนาะ
โดยโดยแล้วก็ทั้งเอ้ยก็สิสอบถามเลยทั้งน้องก็มีใจให้เป็นทั้งป่าสะแบงอยู่แล้วเนาะ
โดย
แล้วก็สิถามทั้งป่าตอกป่าตองขึ้นมาหาน้องหลาเนี่ยมาหาแบบใดน้องดะ
เพิ่นมาหาแบบเป็นน้องเป็นลูกเพิ่นนับถือเพิ่นก็มีเมียอยู่แล้วซี้นะ
อืม ขึ้นมีเมียอยู่แล้วว่าป่าตองกะ
โดยเพิ่นก็มื้ออันไปเที่ยวได้หนึ่งเพิ่นก็พาเพิ่นก็พากลับไปเซโปนพาไปอันเฮ็ดฮีตหั้นนะ
อ๋อขึ้นไปเฮ็ดฮีด
โดยแบบว่าบ้านเราก็เอิ้นเขาเอิ้นว่าอันเฮ็ดเจ้าผีหั้นแหละ
โอ
อ๋อไปเฮ็ดฮีดแต่ขึ้นเอาเมียอยู่เซปูนบ่
้
โดย
อ๋อตาขอ
โอ้ถือว่าเพิ่น
เพิ่นนับถือเป็นลูกเป็นหยังเพิ่นบ่นับถือเป็นลูกเป็นเมียเพิ่นมาแต่เก่าก็เพิ่นก็บอกเพิ่นนับถือเป็นน้องเป็นนุ่ง
อืมก็เลย
โอ้ป้าตองนี่นับถือเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
โดย โดย
โดยโดย
โอ้นี่
ก็เลย
ที่ว่าเพิ่นพามากับพาน้องไปเที่ยวหันไปเที่ยวนี่เนาะด้วยความหักแพง
โดยโดยโดย
โดย
โดย
อืมแต่เพิ่นก็มีเมียอยู่แล้ว
โดย
อยู่แถวเชปูนพุ่น
โดย
โอ้
เมียคนลาวเสียเสปูนเนาะไปเฮ็ดฮีดเนี่ยเนาะ
เมียคนลาวเองเนาะ ถือว่าเพิ่นไปเฮ็ดฮีต
โดย
โดยโดย
อืมโดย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 
เหตุที่ก็คือว่าเฮ็ดวีดแบบว่าทางตาบ่เห็นหั่นแหละเนาะ
โดยเฮ็ดฮีตก็หมายความว่า แจ้งเฒ่าแจ้งแก่หั่นแหละ
โดยโดย
ให้เฮาฮู้นำพี่น้องเนาะ
โดยโดย
คือน้องแอนนานี่ก็สิประมาณก็เดียวกันนั่นแหละถ้าว่าถ้าว่า
ก็คือการถ้าได้ตกลงเนาะ
ถ้าว่าได้ตกลงกันคือมื้อนั้นก็ก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเฮ็ดฮีตนี่แหละมื้อนั้นกันว่าสู่ขอสู่ขอก็ได้
เฮ็ดฮีด โดย ได้กินฮีดกินงัว
แต่ก็มันก็บ่เป็นแบบคือทางทีมงานเฮาเชียร์ให้เพิ่นสมหวังหั้นนะ
โดยโดย
ถือว่าเฮาก็ถามอยู่ประวัติรายละเอียดแต่เบื้องต้นแต่เพิ่นก็ยังแบบ บ่บอกให้จะแจ้งหั้นนะพี่น้องเนาะทางเฮาก็เลย
โดยโดยโดย
ก็ไปเอารายละเอียดทางครอบครัวของน้องแอนนามา
โดย
เพื่ออยาก ก็คือว่าว่าให้ให้เพิ่นสมหวังให้เพิ่นได้กันนั่นแหละจุดประสงค์กับพี่น้องน้องแม่นก็เสียใส่แต่สุดท้ายมันก็มีแบบ
ก็เชียร์กันเนาะ บ่คิดมัน
แนวบ่คาดคิด
โดย
ทางทีมงานเฮาก็ได้เนาะ
น้องหล่าก็ได้ดูอยู่บ่ในคลิปเอื้อยเพิ่นโทรมาหาทางเอื้อยนะ
ก็ได้ดูว่านั่นก็พากันเบิ่งหน่อยหนึ่งแล้วก็ก็คือว่าเพิ่นมาโทรแล้วมาถามกันแบบ เอฟ ซี มันพวกอันทางถ่ายทูปเขาเขามาถ่ายเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เราก็เบิ่งเพิ่นว่าโทรมาหาหั้นนะ
โดยโดยมาแล้ว
แล้วเขาก็ถามว่าโทรมาหาจริงบ่เราก็ให้เบิ่งเราก็บ่เห็น
โดย
เราให้เบิ่งเบอร์ที่เพิ่นโทรเข้ามาคือบ่เห็นเบอร์เพิ่นโทรเข้ามา
โดยโดยเพิ่นก็บ่ได้โทรเข้ามาเลยเนาะ
โดย
แต่เพิ่นเว้ากับเอื้อยนี่เพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นโทรเนาะว่าซื่อเนาะ
คือว่า โดยโดยโดย
แต่ เอื้อยบอกให้โทรไปเองโดดถ้าสิเว้าหยังก็เอื้อยก็บ่อยากอันเอื้อยก็เป็นแค่แบบว่าเออ เป็นแค่สื่อใช่ส่วนหนึ่งเนาะก็เลยอ่าให้คุยกันเองเรื่องนี้เนาะ
โดยโดยโดยถ้าว่า ก็เฮาฮู้เหตุการณ์แล้วสวัสดิ์เนาะแบบเพิ่นนี่มันแบบ
แม่นแม่น
ขาดหยังกัน ขาดกันยังบ่ร้อยอะไรเนาะ ถ้านั้นแล้วเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นแบบ บ่อยากเป็นสะพานหักให้เพิ่นว่าซั่นซะพี่น้องเนาะมีแต่ให้เพิ่นนี่ร่วมกันเองเคลียร์กันเอง
โดยโดยโดย โดย
สิเป็นแนวใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย
ถ้าเฮานำพาไปนำพามาก็เพิ่นก็คือ เอฟ ซี
โดย
หรือว่าทางสังคมบ้านเฮาก็สิตำหนิแหละเนาะสวัสดิ์เนาะก็
โดย
ก็ฝากให้เพิ่นร่วมกันเองพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือน้องเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังแล้วล่ะว่าตัดขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็ขอใช้เวลาไปซะก่อน
โดยโดยมีแต่
โดย
โดย
ก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะ
น้องก็ขอใช้เวลาไปถ้าขึ้นบ่มาเลยหรือว่าจังใดก็เดี๋ยวก็ค่อยจืดจางไปเนาะ
ใช้เวลาซะก่อน โดยก็ว่าเพิ่นบ่มาเลย ก็คอยจืดจางไป
โดย
ถ้าบ่ทันละแลแต่พุ่นก็บ่อยากให้มาแหละเนาะสวัสดิ์เนาะ
โดยโดย
แม่นมันก็สิมีปัญหากันพี่น้อง
โดย
ทางครอบครัวน้องเพิ่นก็ย้านรับบ่ได้หั้นนะเนาะมันมีปัญหาไปซี่เนาะเอ้ย
โดย บางทีก็ให้น้องขึ้นได้เจอคนที่ดีกว่าก็มีเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าน้องขึ้นตัดใจได้แล้วเนาะล่ะเนาะ
แม่นแม่น ก็คือว่าคนโสดมันก็มีหลายพี่น้องไปเนาะมันก็หลายคนเข้ามาคือน้องเพิ่นก็ได้หลายคนก็
อืม โดย
อีดูสงสารนั่นแหละหลังจากที่ได้เห็นคลิปน้องเพิ่นเนาะ
โดยโดย โดย
โดยโดยก็คืออ้ายเพิ่นก็เพิ่นก็ยืนยันว่าบ่ได้ตั้งใจมาตัวมาหลอกดอกเพิ่นว่าเนาะก็ตั้งใจว่าจะได้ครอบได้ครัว
โดย โดย
อยากได้ลูกได้เมียอะไรนี่แหละแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เลย
มันก็ยากหน่อยหนึงเนาะ
แม่นก็เลยแก้ไขปัญหาซะก่อนเพิ่นว่า
ทาง YouTube ก็เลย ทาง YouTube ก็เลยแบบว่าเค้นสอบถามแบบให้รายละเอียดเนาะ
แม่นแม่น
บางคนว่าทีมงานเฮานี่บ่สอบถามว่ามีลูกมีเมียถ้าบ่สอบถามก็คือสิบ่ฮู้คือสิได้ขอแล้วเนาะบ่เสิร์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็คือ แจ้งเหตุการณ์ไปแล้วสอบถามแล้วว่าเพิ่นมีลูกมีเมียก็เลยชี้แจงไปแล้วก็บ่ได้อันประมาทเนาะ
โดย โดยก็
ก่อนสิให้ตกลงกะ
โดยก็ขอบใจทาง เอฟ ซี เลยเนาะชาวบ้านเนาะที่คอมเมนต์ที่แนะนำมาคันซั่นก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะซั่นบ่ฮู้
โดยโดย แม่นอยู่ค่ะเพิ่นบ่แนะนำแนวนั้นคอมเมนต์แนวนั้นแนวนี้เฮาก็บ่ฮู้นำเนาะ
โดยโดย
ดีคอมเมนต์ก็ขอบคุณอย่างหนึ่งที่บางที่ขึ้นอยู่พังไทยคือกันอยู่จังหวัดเดียวกันขึ้นฮู้ข้อมูลเนาะ
แม่นเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์ว่ามี
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เพิ่นมีลูกมีเมียนำตามหาอยู่ก็เลยฮู้จักแล้วก็เลย
แม่นอยู่
ไปเอาความจริงอีกเทื่อที่สองพี่น้อง
โดยโดย
เลยเพิ่นก็รับรับปากว่าเพิ่นก็ยังสละขาดกันก็เลยบ่ให้เพิ่นมาขอ
โดย
เนาะกับ
ก็ได้ให้โจะสะก่อนเนาะ
แม่นกับ
อันแท้จริงเพิ่นก็ยังบ่ได้ ตั้งความหวังดอกเพิ่นก็ยังอยากมาอยู่แต่ทางทีมงานเฮาบ่ให้มาเองเนาะบ่เสิร์เนาะ
โดยโดยโดย โดยคือทางอ้ายเพิ่นก็ยัง
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ขาดกันน้องหละแต่น้องหละ
โดย
โดยโดย
นี่ก็ฮักอยู่ตอนนี้นะแต่ว่า
ยังฮักเพิ่นอยู่
กับทางเอื้อยหั่นแหละก็ยังบ่ให้ขึ้นเรียบร้อยหรือว่าถ้าบ่เรียบร้อยก็เคลียร์ให้ปัญหาให้จบเนาะน้องหละเนาะ
โดย
ก็เดียวก็สิเสียหายทาง
อืม
ซุมเอื้อยนํเนาะ
โดย
โดยโดย
คือว่าน้องนี่ยังฮักอยู่เต็มร้อยอยู่ตอนนี้นะ
โดย
โอ้
แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็มีเบอร์น้องแต่เพิ่นก็บ่ได้โทรมาแต่เพิ่นบอกสาวาสก็มีแต่ว่าเพิ่นโทรมาหาน้องบ่ฮับประสันว่าเนาะ
โดย
แล้วตอนนี้ยังใช้เบอร์เก่าอยู่บ่เนาะ
ใช้เบอร์อันเก่า
ใช้เบอร์อันแจกให้อ้ายเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้ โดย
ถ้าอ้ายเพิ่นเห็นคลิปนี้ก็คำว่าเพิ่นบ่ได้โทรอีดีเนาะพอเสิร์ชเพิ่นก็คือสิฮู้สึกตัวแต่เพิ่นเองหั่นแหละเนาะว่าเพิ่นเว้าหยังแบบไรกับพวก
โดยโดยโดย
YouTube เนาะ
โดย
อันนี้อันนี้ก็เป็นแสดงบอกคำเว้าที่บ่บ่กงกันเนาะสวัสดีเนาะคือเพิ่นเว้า
แม่นอยู่นี่เว้าตรงไปตรงมา
คือเพิ่นเว้าว่าโทรหาน้องน้องบ่รับบัดนี้คือเฮามาถามน้องเพิ่นน้องก็ว่าบ่เห็นเพิ่นโทรมา
แม่น เลย
แบบเป็นคำเว้าที่แบบ บ่กงกัน
แม่น
กงกันข้ามมาซั่นเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเด้อ
นี่ก็จักสิว่าอีกแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
เพราะว่าน้องนี่ยอมรับบ่เห็นเพิ่นโทรเข้ามาอีหลี
โอ
แม่นน้องน้อยห้น้าเนี่ยบ่ยอมยอมรับบ่เห็นเนาะน้องเนาะ
โดย
ตั้งแต่มื้อนั้นมาน้องเนาะ
ยืนยันได้เนาะ
โดยตั้งแต่มื้อนั้นมาบ่โทรเข้ามาเลย
โอ้ แล้วก็เบอร์ก็ใช้เบอร์อันเก่า
โดยใช้อันเก่า
เบอร์ที่แจกให้เพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้
นี่เด้อล่ะ
ท้ายมันก็เจ็ดอันสี่เจ็ดสาม
โอ้แต่ว่าบ่เห็นเนาะบ่เห็นอีหลี
โดย
ก็มีหลายๆท่าน
เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้แหละมันมันแบบ มันเชื่อถือกันบ่ได้เนาะสวัสดีเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่จักสิเสื้อทั้งหลายบาทนี่เนาะ
แม่น จักสิเชื่อทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
สวัสดิ์ก็เป็นคนกลางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่เสิร์ชกันเนาะ
โดยโดยโดย ถามให้ เอฟ ซี ได้รับรู้ไปพร้อมกันนี่แหละเนาะ
โดยครับผู้ภายนั่นภายนี่อันนี้สวัสดิ์
แม่น เนาะ
สัมภาษณ์แต่อันทางภายซ้ายเนาะแต่
โดย
โดยโดย
ภายยิ่งบ่ท่านได้สัมภาษณ์ก็ได้สัมภาษณ์ได้มื้อนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ฮู้จากปากน้องแอนนาแล้วเนาะว่า
ที่ว่ามามูลความจริงอีกเนาะสวัสดีเนาะ
เป็นจังใดฮู้ความจริงอีกเรื่องหนึงบาดนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ก็เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมก็เห็นใจทางน้องแอนนาอยู่
โดยโดย
เพิ่นก็ฮู้ว่าเรื่องมันมันมันซับซ้อนเนาะพอเสิร์ชเนาะ
โดยโดย
จักแนวใด
ก็คือน้องว่ายังตัดใจบ่ได้ยังอยากฮักยังมักเพิ่นอยู่ครอบครัวเด้อซะเนาะเพิ่นบ่ได้แนะนำน้องแนวใดว่าซะครอบครัวของ
ทางแม่
ทางเพิ่นก็เว้าแต่ว่ามีเมียแล้วคือว่าบ่ต้องว่าบ่ต้องมีเมียเพิ่นว่าหักหย่ากันแล้วซี้นะ
น้องนี่
อ๋อ
โอ้บ่คือน้องนี่
แบบทางแม่น้องแอนนาน่ะบ่ได้เว้าบ่
คือน้องนี่ยังฮักยังมักเพิ่นอยู่นี่นะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าถ้าว่าเพิ่นมาขอใหม่เพิ่นก็ว่าสิเอาของสินสอดคือก็อันหลายขึ้นกว่าเก่าหน่อยหนึ่งซี้นะ
อ๋อ
โอ
เพิ่นก็มีแต่ว่าส่ำนี้
้ คือน้องยังมีใจให้อ้ายเพิ่นอยู่นี่แม่ก็รู้จักเนาะ
อืม
โดย
แต่ว่าแม่เพิ่นเว้าว่าสู่ฟังว่าค่าดองเพิ่ม
โดย
โอ้
เพราะว่าแบบตะกี้ก็เพิ่นก็ลดให้แล้วว่าเฮ็ดบ่ได้ซี้นะ
อืมวันนี้ต้องเพิ่มขึ้นได้กว่าเก่าวันนี้เนาะ
โดยประมาณสองแสนไปซี้นะ
โอ
นานต้องเอาแบบนี้มาตะกี้ตะกี้ถือได้ได้ตะกี้นะ
้จัดหนักให้เลย แม่นแม่นแม่นพี่น้องเนาะ
วันนี้จัดหนักเลยถ้าจริงใจแท้ยังสิกล้ามาจริงใจแท้บ่จังซั่นซี่เนาะ
จัดหนักให้เลย แม่นแม่นแม่น
ต้องเอาแบบนี้บัด
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยแต่เบื้องต้นแม่เพิ่นก็แบบสบายสบาย
แม่น
เว้าเข้าใจกันแล้วก็โอเค
วันนี้ขึ้นก็เลยอันถามมาอีกบัดนี้บ่คือเก่าวันนี้เนาะ
เพิ่นว่าเนาะ แม่นเพราะว่ามันก็คนเฮาก็คือว่าแหละพี่น้องขาดความมั่นใจเนาะสวัสดีเนาะ
แม่นท่านความมั่นใจอันที่ว่าเชื่อถือเนาะ
ก็คือกัน แม่นคือกันกับอันโทรหรือบ่โทรนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็นี่ก็เชื่อถือบ่ได้เนาะ
แม่นอันนี้ก็จักสิว่าแนวใดอีกละปัญหาตัวนี้ก็ได้
โดย
น้องเพิ่นว่าบ่เห็นโทรบัดพุ่นเพิ่นว่าโทรหาแล้วบ่ติดบ่รับบ่รับเนาะจ้ะเนาะ
มี มีแต่ละ แม่นแม่นมาโทรหาติดกับบ่ฮับเฮ็ดได้กับบ่ฮับเฮ็ดจังไดน้องแอนนากับบ่เว้ากับอ้ายเฮ็ดจังไดกับบ่เว้ากับอ้ายว่าซั่นเด้น้องแอนนาว่าบ่ฮับเลยว่ะ
อืม แม่น เพิ่น เพิ่นละว่าน้องแอนนานี่เครียด
เอื้อยก็อ้อ
เพิ่นเนาะ
เป็นอะไรน้องเอื้อยก็บ่กล้ามาเว้าได้บัดนี้น้องแอนนาบ่ฮับสายเด้ซะ
แม่น แม่น
อ้าน้องแอนนาบ่ฮับสายแสดงว่าน้องแอนนาบ่เอาละมั้งน้องแอนนา บ่ฮับแล้วว่าเอื้อยก็ว่าซี่เนาะวันนี้บ่กล้าแล้วบัดนี้บัดที่นี่มาถามจากปากน้องแอนนาแล้วเพิ่นก็ยังต้อนรับพวกทีมงานเฮาคือเก่าเนาะว่าเสิร์ชเนาะต้อนรับเพิ่นก็เว้าความ
โดยโดยโดย โดยโดย
เป็นที่ขึ้น หูออกมานี่แหละเนาะว่าบ
โดยโดยโดย่
ได้โทรเพิ่นว่าเนาะ บางทีหลาย เอฟ ซี ทั้งคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาถ้าจริงใจ ก็คือบ่มั่นบ่หยังไว้ก่อนเลยว่าซั่นนะว่าเสิร์ชบางคนก็เว้าสั้นเนาะแต่บางคนก็จบช้าเรื่องนี้นะบ่แม่นว่าจบเนาะก็อยากให้ชี้แจงให้ชัดเจนทั้งสองทั้งสองฝ่ายเนาะ
โดยโดยโดย แม่นถือว่าให้เข้าใจไปนำกันเลยเนาะสวัสดีเนาะ
ให้เข้าใจกัน แม่นเข้าใจกันทั้ง ทั่วโลกว่าซั่นซะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ซ้ำดังทั่วโลกเลยเนาะว่าเสิร์ชเนาะ
หลายหลายคนติดตามอยู่เนาะสวัสดี
ให้คนที่ตามเพิ่นก็สิได้ฮู้ว่า ไผเว้าถูกเว้าผิดหรือว่าเว้าความจริงบ่เว้าความจริงเนาะน้องล่ะก็สิได้ให้ฮู้กันเลยในมื้อนี้แหละ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย โดยโดย
อืม ถ้าเพิ่นโทรมานี่น้องก็รับเลยแม่นว่าจื้อเบอร์กันได้อยู่บ่
ก็จื่อ
อืม
หากน้องกับแม่มือเพิ่นไว้อยู่เนาะ
โดย
โอ
คือ้ว่า โทรปึ๊บนี่น้องก็แม่นนะรับได้เลยแล้วก็แบบ เว้ากับเพิ่นจังซั่นจังซี่เนาะ
โดย
ปกติ
ถ้าถ้าสมมุติเพิ่นโทรมาหาน้องสิถามเพิ่นบ่ได้เนาะ
ก็สิถามแบบอืมถ้าเพิ่นยังบ่เลิกกับเมียก็แบบ แบบคือบ่ให้ฟ้าวโทรมาซี้นะ
อ๋อถ้ายังบ่เลิกก็บ่ให้โทรมาเนาะ
อืม
โดยเพราะว่าเดี๋ยวสิผิดกันบ่อยากแบบมันเป็นตัวเรื่องกันซี้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่นสิผิดกับครอบกับครัวเพิ่นเนาะ
โดยก็มีแต่ถามเรื่องนี้ก่อนเนาะน้องหลานเนาะ
โอ้
ถ้าโสดจังโทรมาแต่เรื่องฮักนี่ก็ฮักอยู่หรอกเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าก็ต้องห้ามห้ามห้ามใจตัวเองเนาะ
โดยโดยคือว่ามันตัดสินใจไปแล้วก็ สิให้ลืมก็ใช้เวลาคือบ่เสิร์ชว่าหั่นแหละเนาะเนาะ
แม่นอยู่
คือตอนนี้ก็ยังตัดสินใจบ่ได้เนาะยังคิดเห็นหน้าอยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
ตอนก้มน้ำหน้านำกันเนาะ
<laughs>
โดย
โอ
ก็คิดคิดเห็นขึ้น้ไปหน้าแล้วก็ย่างมาง่อยๆง่อยๆข้ามห้วยข้ามห้องแล้วก็ข้ามน้ำข้ามไปน้ำกันเนาะน้องหลานเนาะ
เลยเป็นเอาไงเนาะ
โดย
โดย
จนว่า เฮาก็ลำบากน้ำกัน
โดยอันนี้แหละจุด
ยูทูบเบอร์ก็ได้
จุดที่ว่าเชื่อใจได้พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่านาน้องแอนนากะ
แม่นคิดว่าขึ้นฮักแท้ไกลก็ไกล
ไกลพี่น้องเอ้ยมันก็พาทีมงานบุกสู่ชนไปเชียร์ใส่ให้มัน
<laughs> เชื่อใจให้ขึ้นได้สมบังเนาะ
แม่นให้สมหวังกับคำมันตั้งใจของเพิ่น
แม่นอยู่
หน้าไกลบ่ไกลก็บุกไปเพิ่นก็ย่างมาก็จนเจ็บบีแข้งก็ว่า อันนี้ได้เฮ็ดให้ทีมงานนี่ก็เชื่อทางน้องเพิ่นก็เชื่อ
<laughs> แม่นอยู่เสื้อเบิดทั้งสอง
ตัดจนตัดสินใจพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นเหตุการณ์จังซี่นะแต่บัด
เลย
มานอนมื้อแลงตื่นเช้ามาบัด
เบิ่งคอมเมนต์มันเนาะ
เห็นแบบ ไปหลายต่าง
คอมเมนต์หลายๆช่องมันนี่เนาะ
เนาะ แม่นทางทีมงานเราก็ตกใจพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบุกไปหาเพิ่นแต่เช้าๆมื้อนั้นก็
มาแล้ววันนี้ บุกไปหาแต่บ้านพักพวกเอื้อพวกเอ้ยไปนะ
แม่นก็เลยเพิ่นลมเพิ่นอยู่บ้านพักพุ่นละมื้อนั้นก็ได้
น้องแอนนาก็คือสิยังบ่ทันได้ฮู้หยังเนาะบ่เสิ
แม่นน้องแอนนาก็
ว่าทางทางเอื้อยน่ะก็เลยแบบว่าย่านน้องตกใจเนาะ
โดยโดย
ทางเอื้อยก็บุกไปทางมันหาอ้ายขึ้นก่อนมื้อนั้นนะจังค่อยเข้ามาเนาะ
โดย คือว่าไปถามความจริงจากเพิ่นซะก่อนจึงได้พาเพิ่นมา
ก็เลย แม่นก็เลย ก็คิดว่าสิพาขึ้นน่ะมาขอโทษทางแม่ทางหยังหรือว่ามาเว้าปองรองกันหั่นแหละเนาะ
แม่นถือว่าจังให้มาเว้าความดีกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็เลยเกิดเหตุ แม่นก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบ
แม่น
แบบนั้นเนาะเข้าใจผิดกัน
คือว่ามื้อนั้นก็มีความชุลวนหลายทั้งทีมงาน
อืม
YouTube ก็ เกือบยี่สิบคนพุ่นละพี่น้องหลาย
หลายเนาะ แม่นอยู่หลายช่องหลาย
มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
ทีมงานเนาะ
มีห้องมีไห้คือน้องแอนนาก็ได้
ทางเอื้อยว่าบ่ได้อยู่ตอนน้องห้องไห้เนาะ
น้อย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 โดยโดย
ตอนคือเฮาอยู่ก็ขึ้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเอื้อยถามว่าโอเคบ่ขึ้นก็ว่าโอเคตอนนั้นบัดที่นี่กลับไปแล้วบัดวางเบบัดนี้เนาะ
โดย โดยโดย
ถ้าบ่เห็นอ้ายขึ้นบัด คิดฮอดได้บัดนี้
โดยก็นี่ก็ ไปบ่ถือกับบ่ฮู้สวัสดีเนาะ
เพิ่นเพิ่นล่าน้องบ่มื้อนั้นน่ะเพิ่นได้เว้าว่าเพิ่นบอกน้องอยู่บ่มื้อน่ะ
เพิ่นก็ได้บอก
อ๋อแต่เรื่องนี้เพิ่นเว้าจริงหวานเมื่อก็เลยลาซั่นซี่เนาะ
อืม
โดย
อืมแต่หากบ่ได้ลาทางแม่บ่
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าทางแม่เพิ่นบอก
มีแต่บอกน้องว่าอ้ายกลับคนเด้อสิบ่เลยว่า
อ๋อ
โอ้น้องก็ทันและตอบไปใช่อยู่บ่ทันตอบเพิ่นอยู่บ่
ก็ยังบ่ได้ตอบเพิ่นดอกเมือก่อนเด้อแล้วก็เพิ่นก็ย่างไป
โอ้ก็ทันและตอบอย่างทักอย่างเนาะ
โดย
บ่ได้ตอบว่าจากนั้นจากนี้บ่ได้เว้าการส่วนตัวเนาะ
โอ้
โดย
โดยก็คือว่าแหละ
มีแต่ว่า
นั่นก็เวลาส่วนตัวก็มีหน่อยเนาะถ้าว่าเนาะ
มีหน่อยแห้งบ่มี
บ่มีเลยว่าซั่นสิไป
บ่มีมีแต่ยูทูบเบอร์อยู่สัมภาษณ์อย่างเดียวเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
โดย
ก็เลยบ่ได้คุยกันทั้งสองคนไปลำหน้ากะ
แม่น
คุยกันอยู่นี่หน่อยๆจะขึ้นคุยอย่างกันเฮาก็บ่ฮู้เนาะบางทีก็ปล่อยช่วงว่างให้ขึ้นคุยกันแน่
โดยโดย ก็ โดย ก็อิงใช้เส้นทางไปไร่ไปนาผมมันไกลแล้วก็เลย ว่าให้เพิ่นคุยกันใช้เวลาบ่โดนปานใดพี่น้องเอ้ยก็เลยจัดการพากันมาบัดนี้
โดย โดย
<laughs> ทีมงานเฮาก็ได้
โดย
โดยโดย
เป็นอย่างไรว่าเสิร์ชเนาะก็คือสิฮู้เรื่องฮู้ราวเลยเอฟซีบัดนี้เนาะ
โดย โดยก็คือสิเข้าใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับผู้ที่ติดตาม
คือสิเข้าใจอัน เรื่องนี้แหละเนาะ
แม่นบางคนก็ข้องใจคาใจที่ว่าเพิ่นหลังจากที่มีปัญหาแล้วไปเห็นปลาตองมา
โดย
เนาะสวัสดีน้องก็มีปัญหาแบบบ่เข้าใจอีกมื้อนี้ก็
โดย แม่นอยู่
มาเคลียร์ทั้งสองอย่างมาถาม
สองอย่างไปเลย
เรื่องปลาตองแล้วก็เรื่องที่แบบ อ้ายแสวงนะเนาะสวัสดีเนาะก็คือน้องเพิ่นก็ยังตัดสินใจบ่ได้ก็อ้ายขอแนะนำแล้วให้ลืม
โดย ทั้งสองทาง โดย
ถ้าไม่เป็นปัญหาว่าสิเนาะให้ บ่เว้าบ่ให้ลืมเพิ่นบ่ได้บ่ให้เว้าเนาะสวัสดีเนาะ
โดย
ต้องพยายามตัดสินใจน้องเนาะ
พยายามตัดสินใจคิดเอาเองเนาะน้องหลานเนาะ
แม่นพยายามตัดสินใจ เพราะว่ามันมันเป็นไปบ่ได้อะไรน้องเอ้ยเนาะ
เอื้อยก็คือว่า โดยโดย
โดยแนะนำแบบนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าว่าขึ้นอันเรียบร้อย
ก็ แม่นอันนี้
เอาไว้อันยาห้างมาให้เอื้อยเบิ่งเรียบร้อยเอื้อยจังสี
โดยโดยโดย
อันตกลงให้ว่าว่าไปน้ำขึ้น
โดยโดยโดย
ไปถ่ายทำขึ้นเนาะ
โดยโดยโดย
โดยก็ให้ทางน้องขึ้นไล่พักผ่อนเนาะบัดนี้เนาะสาวเขาเสร็จเนาะ
โดยโดยโดย ก็สิขอรบกวนน้องเพิ่นส่ำนี้เนาะ
โดยขอบคุณขอบ
สำหรับเอฟ ซี เฮาก็ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะ
โดยโดย
โดยโดย
ก็จะได้เจอกันเรื่อยๆแหละเนาะ
โดยโดยโดย
ทางน้องแอนนาคนสวยเขาก็
โดยโดย
โดย สบายดีน้องแอนนาเนาะโดย
โดยสบายดี
โดยทางสวัสดิ์กับบ่าวเสิร์ชก็ได้มาสัมภาษณ์ทางน้องแอนนาหรือว่ามาอัปเดตเบิ่งเนาะก็คือว่าทางอ้ายขึ้นว่าโทรมาหาทางน้องแอนนาเด้อสาวาสนาน้องแอนนาก็บ่รับสายบ่ซั่นว่าเนาะก็ทางสาวาสนาก็ได้ถามทางน้องขึ้นว่าอ้ายแสวงได้โทรมาหาบ่ขึ้นว่าบ่ได้โทรมาเนาะก็คือว่าทางอ้ายขึ้นนี่ก็เชื่อถือได้บ่ถ้าขึ้นพูดแบบนี้เนาะก็ตัวทางสาวาสนาบ่หรือว่าจังใดเนาะเรื่องนี้ก็ บอกความจริงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็คือสาวาสนาบอกแล้วถ้าขึ้นพูดมาแบบนี้ว่าโทรมาหาน้องแอนนาน้องแอนนาบอกฮับให้สาวาสนาไปบอกให้แน่สาวาสนาก็อุปกล้าบอกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เพราะว่าน้องแอนนาก็ยังบ่ฮับสายขึ้นเลยคิดว่าน้องแอนนาให้คือว่าโกรธเนาะกะทางน้องแอนนาขึ้นก็บ่ได้โกรธขึ้นว่าบ่ได้เห็นเบอร์บ่ได้โทรมาเลยเห็นว่าเนาะ ก็สาวาสก็ได้บอกกล้ามาบัดที่นี่สาวาสมาน้องเคยก็ยังต้อนรับคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเคยก็มาถามไทยเรื่องราวเป็นมาทางปาตอกปาตองมาหาขึ้นแหละคิดแนวไรจังไรกับ ถามทางน้องความรู้สึกน้องขึ้นก็ยังหักอยู่คือเก่าถ้าขึ้นมาก็คือว่าเว้าเขาลองเพิ่มขึ้นอีกเป็น หลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังสิมาเอาขึ้นได้บัดนี้เนาะเพราะว่าจังใดขึ้นก็เสียความรู้สึกไปรอบนึงแล้วทางขึ้นตะกี้ก็ง่ายๆแต่ว่าหากทางยุ่งยากทางอ้ายขึ้นเนาะ โดยเป็นจังใดกะสาวาสนาก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนาเบอร์สุขุสุคนเนาะที่หักแพงหรือว่าที่กดได้กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเนาะขอบคุญขอบคุณสาวาสนาก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เด้อเนาะขอบคุญขอบคุณที่หักแพงกันทางใดพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนสิได้ ลำลาไว้ส่ำนี้เนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ